สวัสดีครับ อ้าว เต็มรถ เต็มรถ นี่เศษขยะนะครับ เศษไม้ เศษปูน เศษไม้ เอาไปทิ้งครับ นี่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะย้ายไปลงบ่อเลยครับ วันนี้ พรุ่งนี้ก็ลุยงานกันต่อเลย นี่ 10 ล้อเทรลเลอร์ เตรียมขนย้ายกลับ เป็นไหมเบิร์ด อ๋อ มันไปถอยไงของมันนู่นน่ะ อ๋อ ได้อยู่ อันนี้ก็หน้างานเราเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ พรุ่งนี้วิ่งดินนะครับ วิ่งดินเลย โอ้โห มีสองแปลงนะครับ แปลงตรงนี้แล้วก็แปลงข้างในอีก เดี๋ยวเราจะ โอ้ ช่างใหญ่มาแล้ว สตาร์ทไม่ติดครับ สีน้ำเงิน
ช่างใหญ่อยู่นี่เอง
<laughs> ลูกพี่เก่าเจอลูกน้องแล้ว สัตว์เนี่ยโอ้ยหน่อย ฮะ สัตว์เฟรดแต่ก่อย เอา นี่สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเราเอารถขึ้นเทรลเลอร์เลย ย้ายแล้ว เสร็จหน้างานแล้ว เลย เลย อ๋อ เร็ว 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 เดี๋ยวรถมา จราจรติดขัดอีก นี่นะครับวิถีชีวิตของแมคโครนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขามาก่อน เฮ้ยจอดก่อน ก่อนเอามอเตอร์ไซค์ออกกัน ไปเลยไปเลย เอาเลย ว่าเอาไม้กวาดกวาดทางเลยเด้อเนี่ย สูตรไหนครับนี่ อ๋ออาจารย์ JCM นะครับ เทเลอร์ โอ้ยางขึ้นเลยบ่ อ๋อเอาสูตรไหนก็ลอง แล้วแต่จาน นี่แรงไม่แรงดูเอา โอ้ลื่นลื่นหน่อยนึง เอา ที่มันแคบนะครับ ที่มันแคบต้อง เยอะไป เอ้ยก้มเอาเลย
ก็หมูครับ ไปเอาเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม้ก็พอไม้เลยท่านี่ ลงเองลงเอง ลงเอง
ครับเมื่อกี้ครับเมื่อกี้
ไป ลงเองแน่นึง เฮ้ย อีก ไป เอา เลยฮะ
ล็อกเก็ตหมดมันเดินขึ้นไม่ได้
ผลักช่วย ทางนี้หน่อยหนึ่งเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเร็ด ไปเลยตรงเลย เอ้ยเอ้ย อ๋อเรียบร้อย ว่าก้อนเอาอะไรมากวาดก่อนเด้อนี่ เบิร์ดเอาอะไรมากวาดนี่ก่อนเลย <laughs> โอ้
เต็มเมียนใหม่อยู่ดิ
เอามากวาดให้มันได้นะ เฮ้ยโยโม เอาอะไรมัดหน่อย
ย้ายไปบอกเลยมัน
ย้ายไปลงให้มันเสร็จเลย
นั่นไปจางอ่ะลงไปจางอ่ะ
มีเชือกไหมหาดู
ร้อยเที่ยวบ้างเนี่ย
เทนี้ด้วยเททางนู้นด้วย
ทางโน้นเทกี่เที่ยว
ไม่รู้อ่ะ
ที่พึ่ง ไม่ใช่จะหวานเจี๊ยบ
นี่ครับ
ปลาแค่ถูกใจ
แม่ขอเหมาอาจารย์แกรู้ราคาก่อนครับเลยไม่ให้เหมา เอาไม่เป็นไรเที่ยวก็เอา นี่นะครับ เดี๋ยวได้ลุยได้จวด เฮ้ยแกล้นขึ้นรถเร็ว
กระเสเมานานเลยมาเส้นเหรอ มาเลาะได้
นี่
เห็นไหมแดงเจ็บไหม อาจารย์บอยเมาเลย เด็กสร้างมาสิ เนี่ยแค่เนี้ย
สุดจัดครับ นี่นางงานเรานะครับได้ลุยกันแน่นอน พรุ่งนี้ลุย ส่วนวันนี้เราเคลิ่งเสร็จเรียบร้อย ได้ยังไงก่อน
รับจบเลย รับจบ
เอา ทำความสะอาดก่อน อย่าสะเพร่าเดี๋ยวโดนเขาด่า
อ้าวเทเลอร์ยังไม่ได้ใส่หรอมีน้ำแล้วบอกมันมีน้ำมันแล้วบอก
โทรคุยกับเขาอีกรอบที่ไอ้บ้านเข้านะ
ขอบคุณแม่
เดี๋ยวเราจะไปลงหน้างานเลยครับพรุ่งนี้ก็ไม่ต้อง รออะไรมาก ลุย อ๋อกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะครับ เอ็งเอาแกนล้นออกก่อนวะ
ตอนนั้นที่มันกลอนจะมาบอก
ไอ้จับเป็นรูมฉันก็ดี
เอาจอบเตรียมไหม
นู่นของยายมีไหม ไปก่อนเลยเดี๋ยวให้วันนี้มันทำ
แต่ก่อนเราโดนสายไฟเลย ตามติดไฟเลยเนาะ ติดสายไฟเหรอ ไม่รู้อ่ะเพลินโดน
เอาสุดคลิปนี้ก็สวัสดีครับ